สบายดีป่าลุง พบพ้อซ่องน้องมอสคือเก่าป่าลุงเอ้ย มื้อนี้บ่าวแมนมาหลิ้นนำป่าลุงเอ้ย แล้วก็ไอ้ต้ามาหลิ้นนำพุ้นป่าลุงเอ้ย แสบน้อยพุ้นนะ
มาพี่ มาพี่
หากเห็นใกล้ก็ยังหยอกกันคือเก่าวะ บ่เห็นกันเถิงเลยน้องบี <laughs> พุ้นน่ะน้องเยี่ยมลุงนะพี่ เจ้าเฮ็ดหยังนี่นะ
เติมเงิน
เติมเงินน้องเยี่ยมเอาป่าลุงเอ้ย แม่เดือนกำลังตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นสู่กินป่าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
กินหยัง กินหยัง
เออ แล้วตำได้จังกิน น้องบีอยากกินตำข้าวปุ้นเลย
ไป น้องยัง
บ่เฮ็ด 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 แสบน้อยวุ่นวายแล้วตอนนี้ป่าลุงเอ้ย
นี่
โอ้ย ตั้งหลังนะ โอ้ย แม่นเดือน แม่นเดือนจิตน้ำเดือกแม่น้องมอส
เย็ดจ้อย
เจ้าไว้
ป้าอีป้าเอ้ย ขอโทษนะป้า มีจิต
โอ้ย จะกลัวดิ แม่น้องมอสตื่นเมื่อกี้นี่ หยุบรถไปสั่น โอ้ย
จับเป่าถึงปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ก็เลยปากบ่ทัน น้องมอสประท้วงกับบ่เห็น ป้าอยู่ด้านล่างร้าน
ตั้งหัวอีกเลยนะเมื่อกี้นี่นะ
จากจากเลย
เอ้า นั่นเต็มพักคือเนาะ สีออก
อยู่ไปหาหน่อไม้ก็ไปหาเขียดได้อันเดียว คันบ่เอา
อันน่ะป้า อันสอมหากบ่ปอกกาบของสอมในใส่ตู้เย็นไว้
แม่น คันบ่เอาบ่ได้เขา
อันหยัง
จำเป็น
หน่อไม้
แม่น เอาซะว่ะ มันแป้นน่ะก็มันจีดอยู่แต่บ่เอาซะหรอก
ต้องหัวอีกเดียวเมื่อกี้นี่ แสบน้อย เจ้าก็อยากบ่น้องบี
ให้พ่อเพิ่นละถ้วยร้อยถ้วยหนึ่ง
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
อีพ่อก็บ่ขึ้นมากิน
เดี๋ยวสิไปกินนำพ่อบ่
สิกินนำพ่อ
เออ
พ่อเพิ่นจะ
ใส่จานเดียวกันเลยสั่ง
ไปนัก ไปต่อ
เออ เพิ่นให้ลงไปส่งบ่ ก็ขี่ไปแล้วคันแดงอะนะ
บ่ มันอยู่เอารถไป จอดยากไปทาง
อ๋อ
ไปเพิกหนู
ให้เฮาลงไปส่ง
ส่งหน้าเฮานายเข็มนี่นะ
เพิ่นสิไปกับไผบัดนี้
เดียว
เอาบ่วงไปพ่อแหน่
เอามา โดย
บ่เด้อ ติบข้าว จัดการน้องเยี่ยมติบข้าว คุณน่ะน้องบี้นะ เป็นการเป็นงานขนาดป่าลุงเอ้ย ผู้หาแต่งข้าวพาข้าวพาน้ำให้พ่อกินน้องบี้นี่
มื้อนี้เป็นคน เป็นคน
แม่นเป็นคนมื้อนี้นะ
เป็นพิเศษ
ไอ้แป้รถพุ่นลงไปกินข้าวนำพ่อ ลงไปกินข้าวนำพ่อ
กินยาลืมเขย่าขวด
แม่น ยาออกฤทธิ์ว่าซั่น ตำแหละล่ะป่าลุงเอ้ย ข้าวปุ้นยุบหน่อยหนึ่ง ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นป่าลุงเอ้ย แซ่บๆ มากินนำกันเด้อป่าลุง กินล่ะป่าลุงเอ้ย
โอ้ ตาสะบึนนะ
<laughs>
เห็นไหม เหยียบแป้งคนเดียว
เหยียบมันนั่งค่ะ
ปลาลู
เหยียบกัน
เนาะแม่งได้อยากเปลี่ยนข้างอยู่แล้วปะลุงเอ้ย
รู้สึกหนังกลางเลยจะเป็นโตอีกยังพี่น้องเลย
เป็นตู้ยังบัดนี้
เป็นกอคอยเนาะ แม่
คือว่าตื่นตานอนไปเลยกัน
พุ่นนะแซ่บอยู่
มื้อหน้าตำขึ้นใหม่เด้
พุ่นนะน้องเยี่ยมแซ่บว่าซั่น
มันแซ่บแบบกินแบบพิเศษบ่จักมื้อนี้
สวัสดีปะลุง
อย่ามีคนสนใจมากินน้ำบ่จัก
เดี๋ยวให้ข้าววิถ่ายคือมือนะขอยยำในมาอันนี้ก็ลืมเลย <laughs> บ่คงจะไหนโกง
ตามกำลังเยี่ยมมื้อนั้นใส่หมักซังใส่ได้กับบ่สมไปมากินติบัดถือตอนหมักซังบัดได้เลยจนเก็ดแถว
ไหนเด้
จำนี้เลยน้องสัง
ตำมะฮุ่ง
เยอะ
ตำมาม่าตำมาม่าความสมมันบ่ออกเด้ไปมากินติส่วนไปให้ก็มีแต่ในหมักซังแต่3-4หน่วยจนเข็ดแขว
ทำดังเลย
เอาตอนนี้ก็ตาม มันกระแปะนี่เนาะมันจะแซ่บ ตำคั่วคั่ว รสชาติมันเดี๋ยวลงมา
ดูเสร็จแล้วเนาะใส่กระดองใส่ยังก็ใส่น้ำปลาเนาะเราไปตั้มใส่กับบักหุ่ง
ยายเห็นเป็นยังกลางคืนยังหยา
ไปกับพวกพี่นะ
เป็นยังกลางคืน
มาก็เยอะเนาะ
หลายล้มๆได้มันขึ้นในกอไข่เลยไปเอาวางไปเงี้ยกับเมียกันอ๋อฮะแล้วก็หลาย
ที่ใกล้เขายังยังได้จะบอกตัวไว้แล้วแค่ตัวบอกให้จอดเรื่องเยี่ยมนางไปบอกตัวให้แหละเด็ดมาตำ
พี่น้องฟังเอาเด้อ
เนาะ
ไปหากระแปะได้แต่บักถั่ว
ตัว
เจ้าส่วนนั่นบ่ตา
โอ้แล้วมาตัวไปตัวพญานิด
เขาต้องเอาเลย
ปีกายพุ่นเนาะ
ไม้หยอดลังวะ
สวนชะมิวน่ะบ่มียังมัน
บ่เคยรับปลูกรับปลูกบ่เคยแหละ
เทิงสวนบักถั่วขึ้นมาประมาณ 2-3 สวนก็เป็นท่าเรือของชะมิวเลย
บนมักท่านหวานด้วยค่ะ
มันขั้นหวานนะบ่ ขั้นหวานน่ะเป็นของไผเนาะเป็นของกระแสน เอาไปแต่แสน
สนใจแต่หมออันเนี้ย
คุณมา
ลงทันอย่างเดียวบ่
แม่
หมักไว้ไงเนาะ
เอากินติดธงมาหน่อยหนึ่ง กลัวกินเอาไปสืบท่านไปเลย บอกแล้วเก็บอังกอง
ประมาณ
ป้าตัว
ได้ไปได้อีกบ่
เมื่อว่างๆก็จะไปเห็น
จะมือเลยคือว่า
ลูกน้อยบ่สบาย ไปแล้วก็ถึงเนาะ ใครจะดีขึ้นแน่แล้ว
ลาเลยพี่น้อง
มันเบิดแล้ว
แซ่บบ่ตาบุย
โอ้ยคอยเด้ ลาลุง
เลือดเฮาบัดนี้
เรื่องเดียวกับแม่ของเดือนเป็นไง
เล่ากันเนาะ เป็นไปบ่
อ้าววันนี้น้องมอสขอลาไปคลิปแล้วปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุง แต่ว่าคลิปหน้าปะลุงสบายดี